โอเคนะผม ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มาพบกับช่อง LP:HUNHERKIL เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้อยู่กับเกม Counter Strike นะครับผมในมือถือนะก็ <coughs> ก็ไม่ค่อยอยากจะทำนะครับผมคลิปนี้เพราะว่ามันกว่าจะยิงได้สักตัวหนึ่งมันค่อนข้างยากนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะตายยากมากเลยเกมนี้นะครับผมมาเดี๋ยวเลือกฝั่งตำรวจแล้วกันนะก็โอเคนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมคือตอนแรกๆเนี่ยมันจะยังแรกๆเนี่ยมันจะยังไม่มีใครนะครับผมมีแค่เราคนเดียวเราก็ต้องเสกบอทมานะครับแต่ผมจะเอาไปให้ฝั่งนู้นหมดเลยฝั่งผมจะไม่มีบอทเลยสักตัวนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมจะซื้อผมจะซื้อพวกปืนพวกพวกปืนพกนะครับผมพวกปืนพกแล้วกันนะก็เดี๋ยวจะเลือกเป็นปืนนี้แล้วกันอ่ะโอเคนะครับผมนี่ขยับหน้าจอไม่ได้นะครับ <laughs> คือบอทมันมาลุมล้อมนะครับอ่ะเดี๋ยวจะเปิดเสียงแป๊บหนึ่งอ่ะเปิดเสียงนิดนึงนะครับเราจะมาทดสอบกันว่ายิงกี่นัดบอทถึงจะตายนะครับเดี๋ยวเอาตัวไหนดีตัวนี้ก่อนแล้วกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกนัดนะครับผมแล้วถ้ายิงหัวเดี๋ยวยิงไม่โดนยิงหัวแปดนัดโอ้โหค่อนข้างที่จะเยอะเลยอาจจะยิงไม่โดนก็ได้เมื่อกี้เดี๋ยวยิงใหม่ทำไมมันยิงอ่าทะลุหัวไปอ่ะสี่ สี่ เฮ้ย จะขยับทำไมล่ะ ยิงไม่โดนเลย ขยับ ห้า หก เจ็ด แปดนัด แต่ยิงพุง ยิงพุงหกนัด ยิงหัวแปดนัด <laughs> ชุบ มันก็จะมีอีกมีด มันก็จะมีมีดนะครับผม มีดคือโกงมากนะครับผม คือมีดอันนี้คือโกงมาก คือ คือ อ่า ฟัน ฟันช็อป ฟันฉับเดียวคือตายเลยอ่ะ อ่า เนี่ย Attack ทู เนี่ย กดทีเดียวคือตายเลยนะครับ ตายยกตี้ตรงนี้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวกดให้ดูเลย สาม สอง หนึ่ง คือตายยกตี้ คือมีด มีดแบบโคตรโกง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูปืนต่อไปเลยนะครับผม อ่ะ ปืนลูกซองนะครับผม เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด อ่ะ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด จะยิงกี่นัดถึงจะตายนะครับผม ยิงใกล้ๆสองนัด แต่ถ้ายิงไกล โอ้ อืม แต่ถ้ายิงไกลๆนะ สามนัด โอเค ปืนต่อไป ปืนต่อไปก็จะเป็น เอส เอ็ม จี นะครับผม เอ็ม พี เจ็ด เอ สิบ ใช่ เอ สิบ ป่ะ เดี๋ยว อ่านไหม เอ็ม พี เจ็ด เอ หนึ่ง ดี อ่า ปืนนี้สามารถเอาสโคปออกได้นะครับผม เอาสโคปออกได้เลย ปุ๊บ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเอามันกลับมาเหมือนเดิมก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวผมทำให้บอทมันอยู่นิ่งๆก่อนนะผม เพราะว่ามันเกะกะ อ่ะ อยู่นิ่งๆไปก่อน นี่นะครับผม วิธีเอาสโคปออกก็กดไปที่รูปปืนอาวุธหลักนะครับผม นี่ แล้วก็กดยิง กดยิงธรรมดานะครับผม กดยิงธรรมดาตรงนี้ ปึ๊บ เนี่ย เห็นไหม แต่มัน มันก็แรงอยู่แหละ อ่ะ ปืนต่อไปนะครับผม ก็จะกลายเป็นไรเฟิล ซึ่งพวกไรเฟิลเนี่ย ก็แนะนำให้ใช้พวก เอ็กซ์ เอ็ม แปด อะไรพวกนี้นะ อ่า เอ็ก เอ็ม อ่า เอ็ก เอ็ม แปด เนี่ยจะมี scope อยู่สอง scope นะครับผมก็คือ scope นี้กับอีก scope หนึ่งครับ แล้วก็จะมี scope นี้ครับ แต่การยิงจะต่างกันนะครับผม อันนี้คือจะยิงทีละนัด
โคตรมหาเทพเกรียนหัวเขียว
เห็นไหม มันจะยิงทีละนัดนะครับผม ก็คือเหมือน เอส เค เอส เลย เหมือน เอส เค เอส เลยนะครับ อ่ะ เปรียบเทียบกับ scope นี้ scope นี้คือสามารถยิงรัวได้ ยิงรัวได้นะครับผม แต่ปืนจะไม่แรง ตัวปืนจะไม่แรงนะครับ แต่ถ้าเป็น scope นี้คือปืนจะแรง แรงมากด้วยนะครับผม
เต้งสองดอก
คือยิงสองนัดศัตรูตายแล้วนะครับผม คือถ้าเป็นถ้าปรับเป็นโหมดปืนกลเนี่ยคือยิงสี่ห้านัดยังไม่อยากจะตายเลย อันนี้คือยิงสองนัดคือตายแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูปืนต่อไปก็คือ Maxell Maxell Gun นะครับผม อ่า แต่ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ ก็อ่านไม่ถูกก็ขออภัย เพราะว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้น อ่ะ ปืนที่แนะนำเลยนะ ปืนที่แนะนำเลยก็คือปืนนี้นะครับผม ชื่อปืนมันอ่านว่าอะไรวะ ชื่อปืนมันอ่านว่า เอ็ม หนึ่งสามสี่ Hero นะครับ เราต้องกด add เราต้องกด attack two นะครับผม ปืนมันจะแรงมาก คือยิงธรรมดามันก็แรงนะครับผม attack two ก็แรง เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูนะครับผม ลองกดยิงธรรมดาก่อนแล้วกัน ยิงธรรมดาก่อนนะ เห็นปะยิงธรรมดาก่อน
สองดอกขิง
อ่ะ ต่อไปนะครับผม จะกด attack two นี่ เสียงปืนจะเงียบ
ป๊อกเด้งสองดอกลูกหมูสามตัว ลูกหมูสามตัว
อ่ะ โอเค ปืนต่อไปเลย ต่อไปนะครับผม อันที่หกก็จะเป็นเพิ่มกระสุนนะครับผม เพิ่มกระสุน นี่ แต่กระสุน แต่กระสุนผมมันเต็มอยู่แล้วไง มันก็เลยไม่เพิ่มให้นะครับผม อ่ะ อันที่หกเป็นเพิ่มกระสุนนะครับผม อันที่เจ็ดเป็นเพิ่มกระสุนเหมือนกัน แต่เป็นเพิ่มกระสุนอาวุธรอง อาวุธรองคืออะไร อาวุธรองคือปืนนี้ ปืนพกนะครับผม อาวุธรองคือปืนพกนั่นเอง อ่ะ นี่นะครับผม ตอนนี้กระสุนมีอยู่ เก้าสิบเอ็ด นัดนะครับผม เห็นไหม มันจะเพิ่มกระสุน แล้ว อ่า ภาคนี้นะครับ ก็เป็นภาคที่ อ่า ดีที่สุดในบรรดา Counter เลยนะครับ ก็คือ สามารถเพิ่มจำนวน สามารถเพิ่มจำนวนเงินได้ภายในเกมเลย เนี่ย เห็นปะ เงินก็จะไปเหลือ หมื่นหกพัน เท่าเดิมนะครับผม ส่วน Equipment Equipment จะเป็นพวกระเบิด เป็นพวกเกราะอะไรพวกนี้นะครับผม อันนี้คือระเบิด ส่วน ส่วน Melee Weapon ก็คือพวกมีดทั้งหลายนะครับ มีดที่ผมแนะนำเลยก็คือแนะนำไปตอนต้นคลิปแล้วก็คืออันนี้นะครับ มีดนี้ ก็คือมีดที่ผมใช้เมื่อกี้ อันนี้นะครับผม ก็คือสามารถตีระยะแบบ ระยะแบบนี้น่าจะได้ ไม่ได้ ก็ลองขยับอีกนิดนึง ขยับไปอีกนิดนึง ตีระยะไกลได้นะครับ อ่ะ ระเบิด อ่ะ อัน อ่ะ ปืนนี้นะครับผม ก็คือ พูดง่ายๆก็คือ เอ็ม เจ็ดเก้า นะครับผม เอ็ม เจ็ดเก้า ที่ถูกดัดแปลงมาให้กลายเป็นแบบนี้ นัดเดียวคือตาย รู้เรื่อง ต่อไปจะเป็นปืนเดียวกัน จะเป็นปืนเดียวกันนะครับผม ก็คือปืนพกปืนเดียวกันกับ กับตอนที่รีวิวไปตอนต้นคลิปนะครับผม คือปืนเดียวกันเลย
เกรียนแตก
นี่นะผม Attack ทู Attack ทู นะครับผม ก็จะเปลี่ยน จะเปลี่ยนการยิงแบบทีละนัดให้กลายเป็นยิงรัวนะครับผม เนี่ย ถ้าเรากดยิงธรรมดา มันจะยิงไม่รัวนะครับผม ยิงได้แค่ทีละนัด เนี่ยเห็นป่ะ อันนี้คือผมกดค้างแล้ว มันจะยิงทีละนัดนะครับผม แต่ถ้าอยากให้มันยิงรัวๆก็ Attack ทู ครับ มันจะรัว ซึ่งการยิงรัวเนี่ย มันก็มีข้อดีนะครับผม ก็คือทำให้ศัตรูตายง่ายขึ้น อ่ะ ปืนพกผมแนะนำเลยอีกปืนหนึ่งก็คือ Infinity X นะครับผม ก็คือปืนนี้ดีมาก เดี๋ยวตังค์หมด เดี๋ยวแป๊บนึง เพิ่มก่อน อ่ะ ปืนที่แนะนำนะครับผมก็คือ Infinity X นะครับ นี่ ปืนนี้ดีอยู่ ก็เป็นปืนแนวเดียวกันกับปืนเมื่อกี้เลย พูดง่ายๆก็คือเป็นปืนแนวเดียวกันนะครับผม อ่ะ ผมจะลองทดสอบยิงแบบ Attack ทู นะครับ โอ้ สุดยอด ปืนไรเฟิลนะครับผม ปืนไรเฟิลที่ผมจะแนะนำ ก็มีอยู่อีกปืนหนึ่งก็คือสกานะครับผม สกา สามารถดัดแปลงได้ สามารถดัดแปลงได้เหมือน เอ็ก เอ็ม แปด เลยนะครับผม อ่ะ แต่แค่จะเล็งไม่ได้แค่นั้นเองนะครับผม ใช่ เราจะเล็ง
สองดอก
ที่ผมไม่กดรัว เพราะว่าปืนมันจะดีดนะครับผม ปืนมันจะดีดและกระสุนจะไม่โดนนะครับผม ผมก็เลยกด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นะครับผม กดค้างสามวิ แล้วก็ปล่อย กดค้างสามวิ แล้วก็ปล่อยนะครับผม กระสุนจะตรง กระสุนจะนิ่ง กระสุนจะนิ่งมาก แต่ถ้ากดค้าง
Cover me, I'm reloading.
กระสุนจะไปทางอื่น มันจะไม่นิ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวทดสอบให้ดู
สองดอก
เห็นไหม เดี๋ยวรอมันเกิดก่อน มันไปเกิดข้างบนหรือเปล่า อ่ะ แต่ถ้าเรากดรัว
สองดอก
ก็โดนเหมือนกัน แต่มีโอกาสที่จะ โอกาสที่จะโดนมันน้อย แต่ว่ากระสุนดีด ปืนนี้มันดีดนะครับ ปืนต่อไปที่แนะนำก็คือ เอ็ม โฟร์ เอ วัน นี่กด Attack ทู ก็จะกลายเป็นเก็บเสียง เก็บเสียงแล้วนะ อ่า อันนี้คือเก็บเสียงแล้วนะครับผม แต่ถ้าเราไม่เก็บเสียงล่ะ เก็บเสียง ถ้าเราไม่เก็บเสียงนะครับผม ก็คือเสียงมันจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราเก็บเสียง เสียงมันก็จะทุ้มนะครับ แล้วมันก็จะลากหัวง่ายขึ้น
เรียนแตก หนึ่งสองดอก
Cover me, I'm reloading.
ปืนนี้นะผม ปืนนี้ไม่แนะนำให้กดหนึ่งสองสาม ปืนนี้ไม่แนะนำให้กดสามวินะครับผม ปืนนี้ให้เรากดรัวไปเลย
หนึ่งสองดอก
ปืนนี้แนะนำให้เรากดรัวไปเลยครับ
หนึ่งสองดอกสองดอก หมูสามตัว
Cover me, I'm reloading.
อ่ะโอเค ปืนต่อไปนะผมอยู่ใน เอส เอ็ม จี ก็คือ พี เก้าสิบ ก็คือ พี เก้าสิบ นะครับผมปืนนี้นั่นเอง
หนึ่งสองดอก
ปืนนี้ก็กดรัวไปเลยนะครับผม ไม่ต้องกดหนึ่งสองสามนะ กดรัวไปเลย เพราะว่าปืนมันแรงอยู่แล้ว
หนึ่งสองดอก
แต่ถ้าใครอยากกดหนึ่งสองสามก็กดได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูกัน เห็นไหม กดได้ ได้เหมือนกัน ก็คือจะลั่นเหมือนฟาร์มาส ฟาร์มาสมันจะออกทีละสามนัดไง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ถ้าเรากดโดยใช้ปืนกลมันก็เหมือนกัน
เรียงแตก
ลากหัวง่ายขึ้นด้วย ส่วนวิธีเล่นมีดเนี่ย ง่ายๆครับผม เรากด Attack ทู ไป
หนึ่งสองดอก
ปึ๊บ
หมูสามตัว
อ่ะ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้บอทเดินแล้วนะครับ ปล่อยบอทเดินแล้ว บอทก็จะเดินมาหาเราอย่างเดียวนะครับผม มุ่งตรงมาหาเราอย่างเดียว ถ้าตัวไหนไม่ตรงมาก็คือมันติดนะครับผม อ่ะ นี่นะครับผม มันก็จะพุ่งมาหาเราอย่างเดียวนะครับผม ไม่ไปไหนนะครับ เราเดินไปไหนเรา มันก็เดินตามเรานะครับ เห็นไหม มันก็เดินตามเรา เดินตามมาเรื่อยๆนะครับ พอมันเดินตามเรามาแล้ว เราก็หาจังหวะฆ่ามัน
หนึ่งสองดอก
นะครับผม สูตรนี้สามารถเอาไปใช้กับเพื่อนได้นะครับผม เพราะว่าเกมนี้มันสามารถเล่นกับเพื่อนได้ Wi-Fi Wi-Fi ต่าง
หนึ่งสองดอก
Wi-Fi ต่างใช้นะครับ เล่นได้เหมือนกันนะครับผม แต่วิธีการเข้ามันจะไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะ อาจจะสงสัยกันนะผมว่า ใช้แต่มีดนี้ มีดนี้มันแรง มีดนี้มันแรงมีดเดียวเหรอครับพี่ อ๋อ มีดอื่นก็แรงนะครับผม แต่ผมยังไม่ใช้ ยังไม่ได้รีวิว มีดอีกอันหนึ่งนะครับผมที่แรงมากเลยก็คืออันนี้ครับ ก็คือค้อน เห็นไหม
สามตัว ข้าล้างโคตร ข้าล้างโคตร
ทุบทีเดียวตายเลย Attack ทู ก็ไม่ต้องกดนะครับผม ก็กดแค่ กดแค่ตีธรรมดา
เต้นสองดอก
หรือว่าจะตีแบบนี้ก็ได้ เราต้องเอาปืนก่อน เอาค้อน ค้อนหาย เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ เราตีอย่างนี้ก็ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ
สามตัว
แต่เราต้องทำแค่สามครั้ง เราต้องทำสามครั้งนะครับผม ถึงจะตาย โดยการ ควักอาวุธแบบนี้ คือต้องทำสามครั้งถึงจะตายนะครับ หรือว่าใครจะกด Attack ทู ก็ได้ ตายเหมือนกัน
เต้นสองดอก
อ่ะ ใครอยาก ใครอยากจะเล่น ใครอยากจะเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปสอนโหลดนะครับ เอาง่ายๆเลยนะ คือ เดี๋ยวเอาไว้โหลดตอนที่ผมสอนก็ได้
Cover me, I'm reloading.
เหมือนทุกคนก็บอกว่าพี่ให้อะพี่ให้แต่ไฟล์มา พี่ไม่สอนโหลดอะไรอย่างนี้
Cover me, I'm reloading.
ก็คือพี่ยังไม่สอนตอนนี้นะครับ ไม่ค่อยยังไม่ค่อยมีเวลาตอนนี้ ยังไม่สอน อ่ะ ปืนสุดท้ายนะครับผมที่ผมจะแนะนำเลยก็คือ FAMAS นะครับผมปรับได้สองโหมดก็คือโหมดยิงสามนัด แล้วก็โหมดรัว อันนี้คือโหมดรัวอยู่ ยิงสามนัดก็ต้องกด Attack ทู หนึ่งครั้ง แล้วเราก็กดยิงธรรมดา
Cover me, I'm reloading.
จะออกทีละสามนัด แต่ถ้าจังหวะนัวอย่างนี้ก็ ปรับเป็นโหมด ปรับเป็นโหมด Auto Match แล้วก็
Cover me, I'm reloading.
ประมาณนี้ แต่ถ้าศัตรูนั้นอยู่ระยะไกลๆ ทุกคนอาจจะถาม ถาม ถามแบบเนี้ย ถามแบบนี้มาเยอะมากเลยใน stream นะครับผม ใน stream ผมเนี่ยถามมาเยอะมากเลยที่ผม stream เกมนี้ อ่ะ อาจจะถามว่าพี่ครับ แล้วถ้าศัตรูอยู่ไกลๆล่ะ จะตอบโต้ยังไง นี่ครับผม ปรับเป็นสามนัด แล้วก็ยิง มันจะแรงมาก
สองดอก
Cover me, I'm reloading.
แต่ถ้ากระสุนหมด ฆ่ามัน
สองดอก หมูสามตัว ล้างโคตร
แค่นั้น แค่นั้นนะครับผม ก็คือ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปรับชมไฮไลท์กันก่อนสักนิดนึงนะครับผม
Break me out, come and find me in the dark now. Every day by myself, I'm breaking down. I don't wanna fight alone anymore. Break me out from the prison of my own pride. My God, I need a hope I can't deny. In the end, I'm realizing I was never meant to fight on my own.